มีใครยังไม่ได้ประเจบอกมาเด้อรายงานตัวด่วนๆขอบพระคุณทุกท่านนะจ๊ะ
มองไม่เห็นแล้วเลขห้า
เห็นไหม โอเค My friend thank you love love Hello thank you my friend love love จ้า มาเป็นนายแพทย์นี่เห็นไหม
อืม
มาเป็นนายแพทย์เรียนจบสูงก็อย่างนี้แหละทักทาย Hello thank you จ้า love love
อ้าว
thank you จ้า thank you
หายเลย
ฮะ
หายเลยเมื่อกี้นี่
อ๋อไม่ได้กดแล้วดิมันก็หายไปเลยไม่ออก
อ๋อยังไม่ทันได้กดแค่ตั้งกล้องไว้เฉยๆใช่ไหม ตั้งกล้องแล้วไม่ทันได้กด
นี่
อ่าโอเคจัดไป
ทำ
โอ้ยเธอมาแล้วภาษาอังกฤษฉัน <laughs> เธอเรียกมาอ่านให้ฉันหน่อย
ไอ้ลินก็อ่านได้นะ
<laughs> มาเพื่อน love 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 thank you thank you
ฮะ เขาดูเราแต่เช้าเหรอ
อ่าฮะ my friend เขาจะมาทุกไร่ของเราเขาอยู่ต่างประเทศ คุณจาดีฟ my friend ฮัลโหลฮัลโหล มาเด้อมาดูการ มาดูการฉีดใบมันหรือการให้อาหารให้อาหารพืชทางใบของมันสำปะหลัง อันนี้จะเป็นอะมิโนสิบแปดชนิดนะครับ อะมิโนโปรตีนสิบแปดชนิดเลย
พอแล้วให้ เลย
แล้ว ฉีดนะครับเขาก็จะไปบำรุงทั้งต้นทั้งรากทั้งใบนะครับเขาจะไปบำรุง
อืมเต็มแล้วบ่
ให้
อืม
อ่าเราก็เอาก้านของเขาคนๆคนเข้าไป
เพราะว่าเรา
แล้วเขาก็จะ
เราต้องคนเราถ้าเราเทไปมันก็คนในนั้นใช่
ช่วยในการเจริญเติบโตแล้วก็ช่วยในการที่คลายใบของเขาที่เขาเขาหยิกเขาขอดจากการติดเชื้อ นะครับจากการติดเชื้อของมันสำปะหลังนะครับ
จำได้ใช่ไหม
ถึง ถึงยอดของเขานะครับอาจจะ
พี่ตุ้ยเขาฉีดมาถึงตรงไหนแล้วเมื่อกี้
นี่ตรงร่องปูนร่องร่องน้ำ
น่ะพี่ตุ้ยเขาฉีดมาถึงร่องน้ำแล้วลิน
ทำมาร์กไว้ ก็คือคือเสร็จร่องน้ำเนี่ยคือต้องเดิน
เพราะฉันยังไม่ ยังไม่หมดแถว
อ๋อโอเคเดี๋ยวพี่ฉีดร่องน้ำนี่ลงไป
อะไร
ตรงอ่าร่องน้ำที่มันมีน้ำไหล
เดี๋ยวพอตรงนั้นเดี๋ยวก็กลับคืน
อืมโอเค ขอบพระคุณทุกท่านนะครับกำลังใจจากพี่ๆเพื่อนๆเราทุกท่านเนาะ นะครับนี่หญิงแกร่งหญิงเหล็กนะครับสาววารินนะครับผมสุดยอดเลยว้าวได้มงหนึ่งด้วยโอ้โห number one สุดยอดเลย นี่หญิงแกร่งหญิงแกร่ง หญิงเหล็กหญิงแกร่ง เจ้าของไร่เศรษฐีไร่มันนะครับ เศรษฐีไร่มัน
เราใส่ไปถังหนึ่งก่อนก็ได้แล้วก็เอา ผสมยาแล้วเราก็ค่อยเทไปมันจะได้เนื้อ พอพอก่อน
มาเลยมาเลยเพื่อนๆมาดูกันเนี่ยงานเยอะแยะเลย มีงานทุกวันเลย หมอรักษามันนะเพื่อนๆ นี่ครับ จัดไป
ตรงไหนล่ะนี่นี่นี่
ตรงร่องน้ำนั่นแหละตรงที่ยืนนั่นแหละใช่
น้องนี่เลยนะ
ร่องนั่นแหละที่ยังไม่ทันได้ฉีดเดินไม้เฉย ปลอดสารนะครับ ไม่มีสารพิษใดๆนะครับ เราใช้เป็นเกี่ยวกับ